เข้ามาเบิ่งแล้วม่วนแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องทางสแต็กแดกเสือ Channel ของเฮานำเลยเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับ พี่น้องปองปายนะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่สแต็กแดกเสือ Channel นะครับอยากออกมาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่ได้ให้กำลังใจนะครับ กดติดตามกด Subscribe เนาะเข้ามาอย่างหลายเลยนะครับ สี่สิบ กว่า sub นะครับ ฝากพี่ตอนน้องนะครับ ช่องสแต็กแดกเสือ Channel หรือว่าทั้ง Facebook แล้วก็ทั้งเพจนะครับทั้งเพจของเฮานะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สแต็กแดกเสือ Channel ก็อยาก ฝากความคิดฮอดนะครับให้กับพี่กับน้องสุขุสุคนนะครับที่ได้ให้กำลังใจนะครับกดติดตามช่องของเรานะครับเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมบ่ได้ สแต็กแดกเสือเด้อพี่น้องมื้อนี้ แค่ ออกมาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องซื่อๆนะครับที่ได้ให้กำลังใจนะครับกดติดตามช่องเฮา ก็เพราะขอให้พี่ให้น้องนะครับ พบแต่ความสุขกายสุขใจนะครับพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำรวยตลอดไปนะครับ ในสิ่งที่เฮาคิดดีทำดีนะครับพี่น้อง สักวันหนึ่งนะครับเราต้องเจอ แต่ความสุข ความเจริญนะครับ มื้อนี้ก็ผมก็บ่มีหยังมากหรอกครับก็แค่อยากออกมาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องซื่อๆนะครับ ที่ได้ให้กำลังใจนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาฮอด ยอด sub นะครับผมบ่คิดว่ามันสิไวปานนี้นะครับพี่น้อง ก็บ่คิดว่ายอด sub ยอดวิวยอดเอ้ยยอด sub นะครับมันสิขึ้นไวปานนี้นะครับ แต่ยอดวิวก็ คนเบิ่งก็ ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อืมส่ำนี้ก็ดีใจแล้วนะครับ ขึ้นสี่สิบนะครับผม ผมก็บ่บ่คิดว่าคลิป อ่าคลิปที่เฮ็ดออกไปนะครับยอดวิวและคนติดตามนะครับ มันสิขึ้นมา พอๆปานกันนะครับ อ่าสมมุติว่าคนติดตามกด sub อยู่สี่สิบกว่าคนนะครับ แต่ว่ายอดวิวมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณสามสิบกว่าจั่งซี้นะแต่ละคลิปนะครับมันก็บ่ถึงร้อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าดีใจนะครับดีใจ ก็ภูมิใจมากๆนะครับ ก็ฝากขอบคุณพี่ขอบคุณน้องไปถึงนะครับ สุขุสุขคนนะครับให้ อยู่ดีมีแห้งนะครับช่วงนี้บรรยากาศก็หนาหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะให้รักษาสุขภาพร่างกายนะครับเจ้าของให้แข็งแรงสุขุสุขคนนะครับพี่น้อง สแต็กแดกเสือ Channel มื้อนี้ ก็ขอบคุณพี่ก็ขอบคุณน้อง นะครับ สุขุทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตาม ช่องนะครับสแต็กแดกเสือ Channel ก็ขอให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้ช่องทางของเราด้วยนะครับ วันนี้สแต็กแดกเสือ Channel นะครับหรือว่าหนุ่มเจมส์นะครับขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ